สวัสดีครับทุกคนก็กลับมากับช่อง PG Manga กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูร้านหนังสือที่มอเกษตรนะครับผมก็วันนี้ผมไปกับคุณโน้ตนะครับ จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยครับผม
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็เดินเข้ามาในมอเป็นที่เรียบร้อยละเออหลังจากเมื่อกี้เมื่อกี้เราพูดถึงไหนวะ
เราพูดถึงไหน เราพูดถึง
อาจจะมาร้านหนังสือ
ใช่
ใช่อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปร้านหนังสือซึ่งร้านหนังสือนี้ลิ้น
ที่มอเกษตร
<laughs> ร้านหนังสือนี้ชื่อร้านหนังสือ
สั่ง การ์ตูนสง่าอ่ะ
การ์ตูนลุงสง่าผมมาประจำตอน
อืม
จะจบแล้ว <laughs> ผมเรียนมาที่นี่สี่ปี
อ่าฮะ
มารู้ตอนปีสี่ <laughs> เพราะว่าที่นี่มีร้านหนังสือการ์ตูน
อ่าฮะ
ปกติซื้อแถวบ้านแต่ว่าก็ออกไปที่ห้างแถวบ้าน
อ่า
เพิ่งรู้ว่าในมอมี
โอ้โห
เสียชื่อคนเรียนที่นี่หมด
อย่างน้อยก็รู้ อย่างน้อยก็
อย่างน้อยก็ได้มาก่อนจบ
ได้นิดนึง เออ
เออนะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันแล้วก็จะพาคุณพีจีเดินทัวร์
ได้เลย เป็นร้านหนึ่งที่อยากมามาก
เออ
เพราะเคยเห็นใน
ใช่
YouTube มาบ่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่ร้านนี้กันคือแต่มันเดี๋ยวมันจะต้องเดินไปไกลนิดนึงอ่ะโอเคไป
อืม อ่าฮะ เดินไกลมาก
อ่ะ
อ่า นี่นะทุกคนถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคน
ไกลมาก
ก็เดินมาพักหนึ่งแล้วไงเออ
อ๋อ นี่
อ่านี่ครับ
น้องแบทแมนใช่ไหม ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ หลับสบายมากหนู
นี่ร้านหนังสือการ์ตูนลุงสง่านี่เลยครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในคืออ่าเดี๋ยวถอยไปนะนี่ร้านหน้าตาอย่างนี้นี่ร้านหนังสือ
ใช่แล้ว อ่า นี่
การ์ตูนสง่า ลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับนี่มี add ไลน์แล้วก็เบอร์ตามนี้เลยจริงๆเขามีเพจด้วยนะก็
อ่า ใช่ใช่เคยเห็น
ไปดูเพจได้หรือใครที่อยู่มอเกษตรแล้วยังไม่รู้ว่ามีร้านหนังสือก็มาได้ครับแต่น่าจะน้อยคนที่ไม่รู้น่าจะมีกูแค่อย่างเดียว
ใช่ครับ น่าจะมีคุณโอ๊ต
<laughs> ที่เรียนที่นี่แล้วไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเฮ้ยเรียนที่นี่จริงวะเนี่ยเออเอาจริงผมก็ใช้ชีวิตมหาลัยไม่ค่อยคุ้มเหมือนกัน
<laughs> ได้เลยไป อุ้ย
โอ้
ยังไง ยังไงสิ
เล่มสามเมื่อไหร่เปลี่ยนสัน
เอ้ยคุณโอ้ มันเหลือเล่มเดียวพอดีเลยคุณโอ๊ต
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
มันเหลือเล่มเดียวพอดีเลยนะ คือเรื่องคุณโอ๊ตไม่มีได้ไงวะเรื่องเนี้ย ผมถามก่อน ขอเหตุผล
โอ้ย
ทำไมไม่มี
อ่ะเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
โอเค เป็นรีใช่ไหม
ใช่
โห
เล่มสองเว็บสันเข้าโห
มีได้ไงวะ
เมื่อก่อนนะหากันยากมากไอ้เล่มสองเนี่ย
ใช่
แต่ตอนนี้มันรีแล้วมันสันใหม่อันนี้สันเก่า
อ่า
ใครอยากเก็บแบบเนี้ยบ ที่นี่มี
ต้อง โหจริงของเยอะแบบ ว้าว สิบใช่ไหมสิบสี่สิบห้า ไอ้ของใช้ได้เลยนะเนี่ย
เจ็ดชู
เยอะนะ
เมื่อก่อนนะผมจำได้ว่าผมเคยเห็นไอ ไอ เอส เล่มเก่าๆอยู่ในนี้ด้วย
โห
แต่มันตอนนั้นผมไม่ได้เก็บนี่ไงนี่นี่ยังมีอยู่แต่โอ้แต่เล่มหนึ่งไปแล้ว
โห
เก่ามาก
เล่มสองเก่าจริง ยังราคาแบบหกสิบเลย
อืม เรื่องนี้จะ God tier ผมแหละ
จริงป่ะ
ได้แดง God tier ผมผมดูดูเมะตามมังงะ คือมังงะผมอ่านไปไกลแล้วล่ะถึงน่าจะถึงประมาณเล่มเจ็ด
อืม อ่าฮะ อ่า
เออ ถึงเล่มเจ็ดเลยแต่แบบเมะก็ตอนแรกๆผมเมะภาพมันดูแปลกๆแต่ดูไปดูมามันก็โอเคนะ
อืม
แต่คือแบบของดีหลังๆคือแบบโอ้ฟิน
ผมรู้ไหมผมอ่านไปแค่เล่มหนึ่งอย่างเดียวเลยไม่งั้นตอนงานบางซื่อเราก็ไม่ได้อ่านแต่ดองซื้อมาแล้วแต่ดอง
ผม โอ้ยผมแค้นมันตอนงานบางซื่อนี่แหละ <laughs> ไม่ได้
ผมไปผมไปโกยมาได้
<laughs> อ๋อ <laughs> คุณเหรอ
ผมโกยเล่มเดียว
อ๋อตรงนั้น
โกยคือแบบหยิบปึ๊กแค่นั้นเออ
ผมไปยืนกอดอกอยู่ในบูธอะตอนนั้น <laughs> เนี่ยจะตอนนั้นจะไปซื้อเล่มเดียวเลยไม่ได้
เอล ตอนนั้นน่ะไอ้พวก Blue Box อะไรพวกเนี้ยที่เป็น แอล ซี ใหม่ตอนนั้นที่ไม่ใช่ Y อ่ะผมหยิบมาหมดเลย
อืม
save save
เออแต่บอกเลยว่าหลังๆคือแบบพระเอกแม่งโคตรพระเอกเลยเรื่องเนี้ยไม่
ไม่แต่ว่าพระเอกเรื่องนี้มันดูไม่ใช่น่ารำคาญนะ
พระเอกแม่งพระเอกจริงๆแบบมึงคนดีอ่ะแม่งสุดยอดพระเอกเลยโอ้อันนี้ทาคามิเนะเมะกำลังจะมาแล้ว
ใช่แล้วไม่คิดว่าจะมีเฟ
เฮ้ยแต่ผมว่ามันจะมีอยู่แล้วนะเว้ยในใจผมอะคิดว่ายังไงสักวันมันคงทำแน่ๆเรื่องเนี้ย
แต่ก็คง feel slave ไหม
เออคิดว่าประมาณนั้น
อาจจะมีเวอร์ชันแบบ
ใช่ใช่ใช่คิดว่าอย่างนั้น
ทาคามิเนะ
รีมาแล้ว
ใช่เล่มแปดยังไม่ได้ซื้อเลย
ใช่ผมมีแต่เล่มหก
เล่มหกเหมือนมีเล่มหกหรือเล่มห้าเยอะมากเลยคุณโน้ต
สามเล่ม
ยังจำได้เลย
มีเล่มหกสามเล่มแต่เล่มอื่นไม่มีเลยชดใช้หรืออะไรไม่รู้
เอ้าตอนนี้ก็ยังไม่ซื้อเล่มหนึ่งเลยเหรอ
ยัง
เอาเหรอ
<laughs> เราดูเมะ
เอาเหรอ
เออใช่เพราะแบบตอนนั้นมันหาไม่ได้แล้วก็แบบพอมันรีมาแล้วแบบอ่าโอเคเดี๋ยวไปเก็บทีหลัง
อืม ของดีผมมาอ่านถึงเล่มหกอ่ะ
เสียดายมันเซ็น
อ่าใช่
แต่เดี๋ยวเก็บ
ไอ้เรื่องนี้ผมก็อยากเก็บอยู่นะเห็นคุณโบเคยรีวิวอยู่ลำนำสุกสูนะ
จนเมะมันมาแล้วเมะมันมายังนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือกระแสมันเงียบมาก
แต่เหมือนเขาบอกว่าจะมีใช่ใช่ใช่แต่รู้สึกพล็อตอะน่าสนใจดี
เพิ่งออกมาสองเล่มเอง
ใช่คุณโอมังงะโชเน็นระดับตำนาน
พอรถตู้มาถึง
ออกมามากกว่าสามร้อยเล่ม
พนักงานสอบสวนลงหน้าอาคาร
คุณ คุณโอเล่มสี่มันออกแล้วอ่ะ
เล่มสี่เพิ่งออกเล่มสี่เพิ่งประกาศเองโอ้โหมันไวอะไรขนาดนั้นวะ
ตอนนี้ขึ้น tier สนุกมากผมแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ผมยังไม่แกะ
ติดโอ้ยผมผมอ่านรายสัปดาห์
อ๋อเออไม่ได้อ่านเลย
ผมให้เป็น top ยี่สิบมังงะที่ดีที่สุดในปีนี้ละเรื่องหนึ่ง
อืม
ชอบชอบมากแล้วแบบหลังเล่มสาม
แต่มันก็ลูกรักผมเหมือนกันนะ
นี่วะ
ผมมีปกพิเศษเล่ม
เบื่อว่ะไม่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 คุยแล้วไม่คุยแล้ว
ผมมีปกพิเศษเล่มสองเล่มสามแล้วก็ผ้าแขวน
ไม่คุยแล้วเลิกคุยไม่ได้อ่านแต่ทำไมเนี่ยทำไมพี่สยามทำแบบนี้วะคนที่อ่านรายสัปดาห์ทุกสัปดาห์ตั้งใจทุกสัปดาห์ไม่ได้อะไรเลยงอนเฮ้ยอันนี้เอาไดตาร์กไปดีไหมเนี่ย
<laughs> ยังไม่ซื้อเหรอคุณ
คือ อย่างอย่างอยากได้อยู่เพราะว่าคือเล่มอื่นอ่ะผมไปกดใน Shopee แล้วแบบกดแบบรอจ่ายตังค์อ่ะใช้โค้ดแต่เล่มหนึ่งมันไม่มีก็เลยคิดอยู่ว่าอาจจะซัดไปเลยหรือเปล่า เฮ้ย
ยังมีการเปิดหน้าพยาน
นี่สองเล่มจบ
เอาเอาสองเล่มจบ
<laughs> โอ้โหแบบผมงงเลยตอนผมซื้ออ่ะสองเล่มจบอ่ะ
ตกใจอ้าว
อ่ะ
มีแค่นี้จริงดิ
จริงจบจริงๆด้วย
โอ้
<laughs> เดินอย่างไว
เฮ้ยเรื่องนี้เหมือนใกล้จะจบแล้วผมเคยเห็นเขาพูดกัน
จริงเหรอ
เออ
ผมก็ตามเรื่อยๆผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะจบแล้วจริงเหรอ
เหมือนเหมือนผมเห็นในมังงะแกมาไม่เกินสิบเล่มจบนะ
อ๋อ
ใช่ใช่ สยามก็เยอะนะ
เยอะอันนี้น่าจะสยามทั้งแถบเลย
แล้วก็เรื่องนี้เพิ่งมีบล็อกเลย โมโมโนเกะอัน
อืม
มีแต่คนถามว่าทำไมผมไม่ไม่ซื้อ
เออก็เห็นว่ามันเหมือนเป็นแนวที่คุณน่าจะชอบนะ
เป็น คือไม่มีใครมาป้ายผมเลยผมไม่ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้จากสารระบบเลยก็เลยแบบไม่เคยสนใจมันเลย
อ๋อ แต่อันเนี้ย
อันนี้ซื้อครบแล้ว
อือ
เฮ้ยอ่านถึงเล่มอะไรเล่มห้าเฮ้ย
ตอนลุ้นรางวัลได้ลุ้นไปกี่เล่มนะ
สิบเอ็ดเล่ม
ได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลย
อืมพยายามเล่นกับคุณแล้วว่าสองเล่มจบ
พระเจ้า อ๋อเหรอรักครั้งแรกของสาว
ใช่
ชื่อคุ้นมากเลย
ผมซื้อไปอยู่อ่ะ
อ๋อ
ใช่
นึกออกแล้ว
วันนี้จะได้คมสัง โอ้โหโอ้โหปักใจวิบเก่า
โอ้โหพิมพ์แบบคลาสสิกอ่ะ
โอ้
ขออนุญาตนะ
โหโคตรขลังอ่ะ สมัยแบบ แล้วที่ใหม่อยู่ตรงไหน เมื่อกี้มันเห็นแบบแบบ
เออเมื่อกี้มันเห็นแล้ว
แต่ก็มีนะ
ใช่ใช่โหแล้วที่สำคัญคือ อาร์ โอ อาร์ ชีทั้งสอง
โอ้ ใครจะหลงหลงมา
ใช่
เฮ้ย เออ
นี่เรื่องนี้ของดีประจำต้นปี
ขาอ่อนองค์ชายเดอะเบส
ใช่เลย
ขาอ่อนคือที่สุด
ผมรอให้ค่ายไหนก็ได้เอานิยายมันเข้ามาสักที
อืม
อยากอ่านนิยาย
ใดๆในโลกล้วนเป็นขาอ่อนองค์ชาย เพื่อคนเป็นบ้ากันไปหมดตั้งแต่เห็นขาอ่อนองค์ชาย
จริง
ผมก็หนึ่งในนั้น
<laughs> แต่มันสนุกนะมันเป็น ต่างโลกที่แบบดีมากเลยเกิดใหม่
นี่ ลูก้าแห่งแหวน
อ่า
เล่มหนึ่งเล่มหนึ่งตอนนี้หาแยกเล่มในเว็บสยามได้แล้วล่ะเมื่อก่อนผมมาตามหาครบชุดที่ยากมากยากมากช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้น่าจะหาง่ายละ
มันยังไม่จบใช่ไหมคุณโอ๊ต
อย่างอย่างแต่ใกล้แล้วนะ
อืม คิวบูรุ แล้วก็โตเกียวโอ๊ตโอ๊ตยังมีอยู่เลย เชื่อป่ะผมว่ายังไม่ได้ซื้อเลย โตเกียวเรนเจอร์ อืม
มากเลยอะ คิวบู
เสี่ยงโดนตัดจบมากเลยคุณโอ๊ต
จริงเหรอ
อันดับแบบคราวที่แล้วอะลงไปโหลเลยแล้วก็ครั้งนี้ขึ้นมาเป็นที่สิบสองจากสิบห้า มันแบบขึ้นขึ้นลงลงอะผมสงสารอยู่ <laughs> ใช่ใช่
ทรงไม่ค่อยดีเลย แต่ผมอ่านเล่มแรกก็เหมือนกับว่ามันกำลังจะสนุกแล้วนะ
ลองดู
มันกำลังนะ
เฮ้ยหลานมาหลานมา วันนั้นเล่มหนึ่งมันกี่บาทอะ เล่มละเท่าไหร่
ร้อยไอ้นี่ป่ะร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้า ว้ายอยากได้หลานมากว่ะ
ซื้อดิ
แป๊บนึงคิดอยู่ว่าจะเปิดเลยดีไหม
เฮ้ยไหนๆทั้งทีละ
ที่คิดอยู่แต่เห็นตั้งแต่เล่มสักสิบกว่าขึ้นไปมีใน Shopee หมดแล้วแบบกดใส่ตะกร้าไว้แล้ว <laughs> เตรียมจ่าย อยากได้
อืมเหมาเหมา
เมาเมา ครบเลยปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่จะครบเลย
มีเล่มเลย แล้วแบบ
วินแลนด์ซาก้า ไม่มีเล่มหนึ่งฮะ ไอเรื่องนี้ก็อยากเปิด วินแลนด์เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ามันมาถ้าผมซื้อปุ๊บมันเป็น God tier เลยนะ
เฮ้ย
ใช่
ดูไหมอ่ะ
โหไม่ God tier มากคุณโน้ต ดูแล้วน้ำตาจะไหลเลย ชอบมาก เชื่อ สรุปแกมี Box to Love Ru ด้วยนี่ฮาน่าจะโหดเกินไป
แต่บอกเสร็จน่าจะมีแค่ตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่ โจโจเลียน
โอ้ ก็มีเยอะอยู่นะ ฮะ
มีเรื่องของโบที่บอกว่าหา
เฮ้ย เฮ้ย
ที่บอกว่าหา
เอาเปล่า ซื้อให้เขาดิวะเนี่ยถ่ายรูปส่งเขาดิ
เฮ้ย
ถ่ายรูปส่งติดจานโอ๊ตเองเออ
แป๊บนะ
โบเออพี่ชายโบรดูนี่นะเดี๋ยวผมเปิดกล้องนะ เออ
เอ้ยเปิดผิด
แล้วสลับสลับกล้องให้หน่อยคุณพีจีข้างบน
สวัสดีครับ มันกดตรงนี้ว่าเออ อ่ะ
โอ้อะ
อุลตร้าแมนเล่มสองอะโบ
<laughs> เอาเปล่าพี่ชาย
จัดมาให้ผมเล่มหนึ่ง
โอ้ ได้เลยพี่เดี๋ยวผมจะไปให้นี่ผมมาเดินโอ้โหเนี่ยเจอขุมทรัพย์ผมคิดถึงพี่ชายก่อนเลยเฮ้ยสวัสดี
จริง
เออ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามา
ได้
ลุงเอามาเล่มหนึ่ง
โอเคไปเจอกันครับ เดี๋ยวซื้อให้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณโบ
บ๊ายบาย
ได้คอนเทนต์ว่ะ
เออบอกแล้วมากับผม มากับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างนั้นเราไม่ได้ของตัวเองแต่มีคนเสียไปกับเราอ่ะ
เออ ผมบอกแล้ว ไม่ได้ว่ากับเรานะแต่เสียตังค์
มหัศจรรย์ เรื่องนี้มันเรื่องอะไรเนาะเรื่องอะไรเนาะ
ว้า ว
อะไรเนาะอะไรเนาะ มีแค่หนึ่งสองเก้า อะไรเนาะเรื่องอะไรก็ไม่รู้
อืมแชงฟอน
เออ อ่า
ของดีจริงๆผมไม่คิดว่าแนวแบบต่อสู้ในเกมอะไรเงี้ยมันจะทำให้ผมสนุกได้อีกครั้งอะ
ธีม เกมเกม อืม
ตั้งแต่ เอส เอ โอ ไปอะ
มันก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ
ใช่ผมเฉยๆอะแบบกลางๆหมดเลยแต่ไอ้เรื่องเนี้ยคือแบบ
ใช่ไหม
โหทำไมมันสุดขนาดนั้นวะ จริง
ไปไปคนละเล่มเลยแต่เธอ
เฮ้ยแต่เธอตั้งแต่แรกเลย
สองเล่มหนึ่งไงสองเล่ม
โอ้
ปึ๊บปึ๊บ หยอก
เฮ้ย twenty one เอ้ย twenty Century Boy
twenty ใช่
คนในดิสมีใครขาดเล่มไหนปะวะ
ไม่ไม่น่ามีนะเขาเห็นเขายกชุดกันอย่างเดียวเลยเสก็ให้ผมยกชุดไปให้ตอนนั้น
เหรอ เหรอ
ใช่
โอเคน่าจะไม่มีใครขาดอุ้ย Death Note
พิมพ์นี้โอ้โห
เล่มแบบกระปุกกระปิก
เออ หืม Survival ไอ้ที่บทมันจะรีป่ะไอ้ต้องรอดแล้วนะ
เอ๊ะเหมือนเขาจดใหม่ป่ะใช่เหมือนเขาจดใหม่อะ
โอ้โห ระดับแบบโอ้โห
อันนี้มันมีอะไรอ่ะ
เอ้ย อะไรอ่ะอ๋ออะคริลิกมั้ง ปะ
อ๋อ อุ้ย เคลียร์การ์ดป่ะ
เฮ้ยปะ เออหรือเคลียร์การ์ดวะ นะแฟ้มโป
ฉบับ limited
โอ้ย
คืออะไรอ่ะ
เป็นแฟ้มใส่โปสการ์ดอีกทีนึง
หนังสือบวกแฟ้มใส่โปสการ์ดพลาสติก ลายพิเศษ
น่ารักดีนะ
อ๋อ
เพิ่งเคยเห็น คือผมเข้ามาไม่ทันวงแบบตอนเล่มหก เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่งรู้
ใครอยากได้นะ มาที่นี่เลยทุกคน
เสียดายผมมีเล่มหกไปเลย
มาเดินที่นี่นะ สนุกแน่ ผมบอกเลย
หนุกจริง เอ๊ะเรื่องนี้เรื่องนี้คุ้นๆไหม
สามหก เล่มล่าสุดป่ะ
เออ เรื่องอะไรวะเนี่ย
แต่นานแล้วนะ เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรโดน
สงครามเลือด
อ่าเป็นอะคริลิก
อ๋ออุ้ย
นี่เป็นอะคริลิกลายพวกยักษ์ แล้วก็เป็นมันจะมีอีกเล่มไม่รู้ที่นี่มีมันจะเป็น
นี่
ไม่น่ามีแล้วเป็นอะคริลิกลายฝั่งโมโมทาโร่ด้วย ใช่เป็นแบบไอ้ตั้งโทรศัพท์มั้งคุณโน้ตอารมณ์มุมมองหน้าพระเจ้าอะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ชุดพิเศษก็ มีปะปลายนะ
ประปราย
อะไรที่ไม่คิดว่าจะเจอก็เจอ
แต่เรื่องนี้มีเล่มอื่นด้วยไหม ถ้ามีเล่มสิบเอ็ดจะซื้อไปเลยเพราะว่ากำลังแบบ
ถาม
โหได้แล้วไว้ถามมัน
เอ๊ะ อันนั้น
อันไหน
เคลียร์โปสเตอร์ของอะไร อ๋อ ของไอชุดนี้ ของเรื่องนี้
อ๋อ ของวายมั้งเราไม่ค่อย อืม
ผม
ใช้ได้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อ่า
ของสำนักพิมพ์อะไรนะ
ไพเรต
เออ ใช่ไหม ผมก็มีนะ
มีมี
เคยได้ยินแค่ชื่อเสียงอะ ผมก็ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้น
โอ้ยมีเรื่องนี้ด้วยเห็นคุณเคสกับคุณกนกชอบ โหไม่ถามชื่อ The Fable
ครบเลยนะ
ครบ
ม
ไหมไม่ครีบขาดนิดนึง
ไหมเครื่องบิน มีอันนี้น่าจะเซ็ตผ้าแขวนแน่เลยดูทรงใช่
อ๋อ เออเดี๋ยว อันนี้ฟรีเรนเทเบิลแมทได้เลย
ใช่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  เดธโน้ต อุ้ย แบบครบว่ะเนี่ย
เออมันมีเจ็ดเล่มปะ
น่าจะครบแน่เลย ใช่ ไม่แน่ใจวะ <laughs> ก็จะตอบว่าใช่อะเออ
ไม่ไม่ชัวร์ ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ป่าวะ
โอ้แต่มีโอตาคุก็โอเคนะ ราคาก็ไม่แย่ด้วย
เราวนมาตรงนี้ อีกรอบ
เพราะว่าตรงนี้มันเออ
<laughs> มันแบบดูครบครบดีอะ
มีเนี่ยของอาจารย์โคจิด้วยไอ้รุ่นรักอะไม่รู้ครบป่ะสิบแปดเล่ม แปดร้อย
แปดเล่มน่าจะครบป่ะ
ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่แบบโห ใช้ได้ ไอ้ที่เรื่องนี้เรื่องนี้ผมก็อยากเก็บของบงกชเหมือนกันฝึกหัวใจให้รู้จักรักจบแล้ว เป็น
บงกฎเนี่ยไอไอเรื่องไออะไรนะ
รักหลายเศร้ามากเลยเนี่ยเลยอยากลอง
ไอไอบงกฎไอเรื่องอะไรวะ อ่าไม้เท้าขาวอะ
อ่า
ผมซื้อถึงเล่มไหนวะ
เอ้าผมอะเพิ่งไปซื้อเล่มสี่มา แต่ท่านประธานแต่ผมไม่รู้
ถ้าผมซื้อถึงเล่มไหนวะ ผมจำไม่ได้วะ
แต่เล่มจบซื้อแล้วปะ
ยัง
อ้าวเหรอ
ยังผมยังไม่ซื้อเลย
อ่านึกว่าซื้อแล้ว
ผมยังซื้อไล่ทีละเล่มอยู่ ใครจะซื้อกระโดดไปกระโดดมา
คุณไง
อ๋อ
ผมก็เลยหาไปอ่ะ
<laughs>
อ๋อมีเล่มสิบห้ามั้งเล่มสิบเท่าไหร่อ๋อเนี่ยสิบห้า
หามันลงมา ขาดสิบเอ็ดป่ะ คุณหาสิบเอ็ดได้ไหม
อืมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้
อ่าอาจจะเฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวอะไรนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวจะถึงพันแล้ว
<laughs> เนี่ยทุกคน
เออก็ได้กลับมาที่นี่นะคิดแอบคิดถึงเหมือนกัน
ส่วนผมก็ first time อยากมา
เป็นไงเป็นไงที่นี่
ที่นี่นะ ของโคตรเยอะเลยคุณโอ๊ตมันไม่ได้ร้านใหญ่มากนะแต่ของแม่งแบบคือแบบมีตั้งแต่ข้างบนข้างล่างจนข้างบนอ่ะ
ใช่ คือแบบต้องดูดีๆอ่ะต้องดูดีๆอย่างไม่แกะเห็นปะเราเจออุลตร้าแมน
เยอะมาก ใช่ เป็นต้าแมนโบอ่ะโคตรงงเลยโอ้โห
<laughs> แล้วผมก็ไปผมเจอนี่ด้วยไอ้ character book ของแปดห้า
อ่าใช่มีนิโนะอิจิกะแล้วก็โยซึบะ
อืม ยูสุบะคือจริงๆอ่ะผมก็กะว่าจะซื้อเหมือนกันแต่แบบเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อไง
ใช่ไหมก็เลยแบบอืม
กลัวว่าจะแบกไม่ไหวมันเดี๋ยวเป็นจอมยุทธอีกแล้วแม่งแบกพระแขวนกลับบ้านตลอดเลยทุกรอบเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูไม่ค่อยดีก็เลยอ่ะโอเคไว้ก่อน
<laughs> ไว้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวไปกันต่อ
ร้อนมากทุกคนฟินเดี๋ยวไปเจอกัน
ผมไม่เคยมาร้านยาที่นี่เหมือนกันนะ
ผมไม่เคยมาที่นี่เลย
อ่า
ไอ้นายอิน I found it
เฮ้ยว้าวว้าว
ปักครับอันนี้เตรียมมอแนวมาวานแล้วทุกคนมา first time มากับท่านประธานไม่รู้เหมือนกันมาโผล่ที่นี่ได้ไงนะไปดูดีเลย
ชม
เอ้ยมีมีอะไรให้ดูได้ปะ
ไหน
มีของอยากให้ดูมากเลยคือตอนนี้ผมไปทุกร้านผมหยิบเล่มนี้ให้ทุกคนดูตลอด
<laughs>
มุมมองนักอ่านพระเจ้า
อ๋อแต่ถ้าซื้อเล่มพวกนี้ก็คือจะได้สแตมป์สองดวงว่าตอนนี้เขามีโปรอยู่นี่โปรในพีจี
อ่าใช่ ใช่เลย ฉะนั้นอันนี้ของดีหยิบไปเลย <laughs> มีนี่ด้วย Anime นะเรื่องลูกรักใหม่ใช่
เฮ้ยก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้ได้เลยพี่อืมอ๋อก็คือนี่ก็คือเป็นยักษ์ไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ยักษ์อยู่ตรงนี้เหรอ
ก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละ
แล้วแล้วมีเท่านี้เหรอของยักษ์
อาจจะมีว่ามีหลายหน้าอยู่แล้วนะอืม
ติดกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็คงเป็นแบบนั้นแหละน่าจะแบบนั้นแหละอืมเดี๋ยวอยู่
อืมนั่นคืออะไร
อาชิอี
เป็นตาย นี่
อายาคาชิโคสุ
ที่มึงเอาอีกแล้วเนี่ย
คุณน้องต้องอาจจะต้องปีนตรงนี้ขึ้นไปนิดนึง ชื่อของใหม่ เฮ้ยนี่ก็ยังไม่ซื้อสาบกินมนุษย์ก็ยังไม่ซื้อเชนซอแมนก็ยังไม่ซื้อ ร้านไม่ไหนนะปกเลย
ซื้อให้หมดในวันนี้
แต่ตังค์หมดตังค์จะหมดก่อนนะสิ อันนี้ก็ยังไม่ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะมี โปสการ์ดให้ไหม พี่ชายซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อหมดแล้ว
เอ้ยมีนี่เลยเหรอเพิ่งเห็นตรงนี้ มีบล็อกมัชมีอะไรพวกนี้ด้วย
อันนี้ของนายอิน
เออมีพลูโตมีอะไรด้วย เจ๋งเจ๋ง โอเคครับก็มาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยฮะเอาจริงนะเป็นอีกวันหนึ่งแล้วคือเมื่อวานก็คือกลับมาถึงบ้านผมก็น็อกแล้วนะครับก็นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวมาสรุปความเสียหายกันเนาะว่าโดนอะไรไว้บ้างโอเคเอาจริงว่าดีใจมากเลยที่ได้ไปงานร้านการ์ตูนสง่านะทุกคนคือเป็นร้านที่รู้สึกว่าแบบ เออชีวิตเนี้ยอยากไปให้ได้สักครั้งเพราะว่าเคยไปดูจากช่องคุณเคนโดโมโมเนาะสมัยนู้นน่ะสมัยตั้งแต่ที่ผมอ่ะยังไม่ได้เริ่มทำช่องมังงะเลยด้วยซ้ำนะเป็นช่วงที่แบบเพิ่งแบบเข้าวงการเลยพวกนี้คือแบบโหโคตรชอบดูเลยแล้วแบบพอได้ไปร้านการ์ตูนสง่าจริงคือแบบของโคตรเยอะโคตรดีทุกคนแล้วแบบ ไปเจอเล่มแรๆไปเจอเล่มนี้ด้วยเนาะโอเคแล้วก็ผมโดนอ่ะมาบอกก่อนว่าโดนอ่ะโดนแค่สองเล่มแล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งที่ท่านประธานสนับสนุนมาให้เนาะก็เอาของที่ตัวเองโดนก่อนแล้วกันนะครับก็จะเป็นรันม่าเล่มหนึ่งและเล่มสองนะครับเป็น Big Book เอ่อเวอร์ชันใหม่นะครับ คือถามว่าทำไมถึงซื้อรันม่าใช่ไหม คือ ไอ Anime ที่มัน rework อะคุณ คือทำดีมากแล้วคือผมไม่เคยดูรันม่ามาก่อนจนแบบ อ่ะ ลองดูก็ได้วะไหนๆก็แบบลามูเราก็ชอบแล้วเราขอลองแอบมาดูดิแล้วพอดูไปว่าแบบโห ของโคตรดีคือคือส่วนตัวชอบมากเลยคือมันเป็นอะไรที่แบบมันดูแบบมันดูแล้วแบบมันแบบคลายเครียดเบาสมองดีอะเออสนุกแบบสนุกมากเลยคุณผมก็เลยแบบ งั้นเราตามดีกว่าแล้วก็เหมือนน่าจะยี่สิบเล่มจบมั้งรันมาซึ่งเหมือนว่าไม่รู้ว่าจะมีบล็อกหรือเปล่าแล้วคือตอนนั้นมันออกมาสิบเก้าเล่มแล้วไงก็เลยแบบจะมีบล็อกไหมนะแล้วพวกนี้ก็เลยเดี๋ยวผมว่าผมตอนเนี้ย ไล่ซื้อเก็บก่อนเลยตอนนี้ก็โปรเจกต์ผมก็จะมีไล่ซื้อเก็บ รันมานี่แหละก็ขาดอีกสิบเจ็ดเล่มเนาะแล้วก็มี ไล่เก็บมุมมองอ่านพระเจ้าอยู่ขาดอีกประมาณ สิบเล่มมั้งประมาณประมาณประมาณนั้นผมมีเล่มหนึ่งถึงสิบแล้วก็เล่มสิบสี่แล้วก็ยี่สิบสองยี่สิบสามนะ อืม ก็ทยอยทยอยเก็บไปทุกคน ก็โหก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องม้ามืดเหมือนกันนะไม่คิดเหมือนกันว่าผมแบบจะชอบได้ขนาดนี้คือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยอ่านมังงะปีนี้เป็นปีที่อ่านมังงะเก่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเออแล้วก็รู้สึกคลิกด้วยก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็แบบผมอ่ะก็เพิ่งรู้ว่าไอ้รันมาเนี่ยอ่า ที่มันเป็นอันนี้ที่มัน Big Book Complete ใช่ไหมมันเป็นเนี่ย มันเป็นปกด้านทุกคน แล้วก็ตรงที่มันเป็นพวกตัวละครมันน่าจะเป็นเคลือบ ยู วี นะ เป็นเคลือบมันนะ เออ คือพรีเมียมมากเลยกับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ผมว่าแบบโอเคมากเลยนะ เป็น action comedy แล้วก็เป็นอะไร ฮาเลมเหรอ อ๋อเหรอ ฮาเลมเหรอ ไม่รู้เลย แต่แบบ อืม สนุกดี แล้วก็วันที่อัดอ่ะ มันออกมาทั้งหมด เจ็ด ตอนเนาะ Anime อ่ะ ซึ่งผมก็คิดว่า เอ๊ะ คือ คือด้วยความที่มันเป็น Complete Edition มันจะไม่มีพวกแบบข้างหลังว่าบอกว่าเนื้อเรื่องย่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ก็แบบไม่รู้ว่าแบบมันถึงตอนไหน ผมก็เลยแบบดูแค่ว่า เออ เห็นภาพตรงนี้ก็คงน่าจะถึงประมาณเล่มนี้มั้ง ตอนแรกคิดว่าน่าจะเลยเล่มสองไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่า แต่ว่านะ มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเล่มสองเลยด้วยซ้ำนะ กับ Anime ครึ่งซีซั่นแล้วอ่ะ โห แสดงว่าเรื่องมันต้องยาวมากๆ แต่ก็ด้วยความที่ Big Book อะเนาะ Big Box เว้ย Big Book มันคือประมาณมังงะประมาณหนึ่งเล่มครึ่งถึงสองเล่มรวมกันเป็นเล่มเดียวนะครับ มันก็เลยแบบค่อนข้างเยอะนะครับ อืม เอาจริงว่าถ้าใครสนใจนะ ผมแนะนำว่าให้ลองแบบไป ดูเมะ ผมว่าเมะคือแบบ โคตรดี แต่ลายเส้นในมังงะมันก็จะไม่ได้สวยเท่าเมะนะ มันก็จะเป็นลายเส้นเก่า แต่สำหรับผมคือแบบ เอ้ย มันโอเคเลย มันดีเลย แล้วก็น่าจะตามแบบจนจบแน่นอนเรื่องนี้คือรักมากแล้วครับ ตอนเนี้ยรันมา เออ ให้ดูปกในด้วย ผมยังไม่ได้ดูเลยเหมือนกัน นี่ อ๋อ นี่หน้าสีผมก็ยังไม่ได้เปิด เออ เป็นหน้าสีอย่างนี้แปลกดีฮะ อ่า เปิดให้ดู เปิดให้ดูเผื่อมีคนจะซื้อกับผมนะ <laughs> ของดีทุกคน เออ ผมชอบนะรันมา ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่แบบไปดูแบบ เห็นว่า เออ มันเป็นการ์ตูนสมัยเด็ก แล้วก็เลยแบบ ไม่ใช่การ์ตูนสมัยเด็ก เป็นการ์ตูนแบบยุคเก่าแบบ หืม ไม่รู้ว่าแปดศูนย์หรือเก้าศูนย์น่ะ ก็เลยแบบ อ่า ลองดูสักหน่อย แล้วก็ดันติดนะครับ อืม ก็เลยจัดมาเลย ตอนแรก ตอนแรกจะซื้อวายอีกเรื่องหนึ่งมานะ แต่ว่า สุดท้ายได้รันมามาก่อน เพราะรู้สึกว่าปีนี้ยังไม่อยากเปิดให้มันครบร้อยเรื่องนะครับ มีตอนนี้มีคนจ่อหัวให้ผมแบบ เอ้ย ร้อยเรื่องเลยคุณมีกี่ร้อยเรื่องเร็ว อ่ะ อันนี้ก็เรื่องที่เก้าสิบสี่ของปีนี้นะครับ อืม โอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เก้าสิบห้า เป็นเรื่องที่คุณโอ๊ตเปิดมาให้นะครับ คือค่ายเนี้ย ค่ายของไอ้เรื่องเนี้ย ผมบอกเลยว่าไม่ได้ซื้อเลยนะครับในงานหนังสือ นั่นก็คือค่าย First Page ครับ คือไม่อยากเปิดเรื่องใหม่ ไม่ใช่เลยหรอก แต่ว่าคุณโอ๊ตเปิดมาให้แล้วครับ คือเรื่องนี้ คุณนันโจอยากโดนผมกอดนะครับ เป็น love com มั้ง เป็นสิบห้าบวก love com เนาะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า อ่า เป็นอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปอ่านก่อน เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวรีบไปอ่านเลย เดี๋ยวหลังอัดคลิปตัดคลิปเนี่ย เดี๋ยวหาเวลาว่างมานั่งอ่านเลย เพราะรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ามาทานป้ายขนาดนี้แสดงว่าแบบมันต้องดีนะ คือแกบอกว่ามันโดดเดี่ยวมากเลยนะ อืม แล้วก็เหมือนน่าจะออกเล่มสองมาได้มั้งนะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปอ่านดู ถ้าสนุกผมจะได้แบบรีบซื้อเล่มสองมาเลยนะ โอเค ประมาณนี้แหละ โดนมาแค่สามเล่มนะ ก็โห ดีใจมากที่ได้ไปร้านลุงแกนะครับ อืม โห คือ คือ คือผมอะอยากไปร้านมังงะทุกร้านเลยนะ คือไม่ใช่หรอก คือเราอยากเก็บไว้ในความทรงจำไว้ใน memory เรา เพราะว่าเผื่อแบบ ถ้าสมมติมันแบบ อ้าว มันแบบ ชิบหายมันปิดไปแล้วเนี่ย เราแบบ มันไม่มีความทรงจำเหลือนะ คือผมมาโดนหลายร้านแล้วเว้ยคุณ อย่าง Bookshelf ที่เมกะบางนา คือถ้าใครดู mini vlog สี่ คือผมอะกำลังจะไปถ่ายเลยนะเว้ย แต่ร้านปิดแล้ว คือผมอย่างเซ็งเลย คือผมไป ไปที่นั่นมาแล้วนะ เมื่อเดือนก่อนนะ ร้านยังไม่ปิดเลย แล้วตอนนั้นผมไม่ได้ถ่าย mini vlog ไง โคตรเสียดายเลยทำไมตอนนั้นไม่ถ่ายเลยวะ อืม ใช่ แล้วก็มีร้านประจำผมที่เขาปิดแล้วเขาไปรวมกับร้านใหญ่เขาก็คือการ์ตูนทูเดย์ที่อยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ อันนั้นน่ะเป็นร้านประจำในสมัยก่อนของผมเลย คู่กับร้านยักษ์ช็อปที่ซีคอนเลย เสียดายมากไม่ได้ถ่าย แต่ว่าแกก็ไปรวมกับโกดังหนังสือแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไว้ผมจะหาเวลาว่างไปถ่ายโกดังหนังสือนะ ใช่ เคยไปแล้วแหละ แต่ว่าแบบไม่ค่อย ไม่ แต่ก็ไม่ได้ค่อยไปเท่าการ์ตูนทูเดย์ เพราะว่าการ์ตูนทูเดย์มันอยู่ในห้างเลย ซึ่งผมไปซีคอนแบบเดือนละสองครั้งสามครั้งอ่ะ มันก็เลยแบบมีโอกาสไปถ่ายเยอะ แต่ว่าอย่างโกดังหนังสืออ่ะมันอยู่อีกฝั่งของซีคอน แล้วต้องเดินไปไกลอยู่ เดินไปอีกสองสามร้อยเมตรเข้าซอยอ่ะ ก็เลยแบบเคยไปแค่รอบเดียวเองคุณ ประมาณนี้ก็นั่นแหละ คืออยากเก็บ memory ไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยซีคอนน่ะ ซีคอนศรีนครินทร์น่ะ อย่าง อ่า เขาเรียกว่าอะไร อย่างพวกแจ็คช็อปตอนเนี้ยมันก็ย้ายไปลงกับ บี ทู เอส แล้ว แล้วก็ดีนะที่ผมถ่ายทันตอนนั้น แล้วก็ อ่า นายอินย้ายรอบที่สองแล้ว คือผมถ่ายทันอ่ะ โชคดีมาก ไม่งั้นนะ อืม ความทรงจำเก่าๆเราหายหมดอ่ะ ใช่ครับ นั่นแหละ ทำไมถึงผมชอบแบบไปถ่ายคลิป vlog อะไรพวกนี้ แล้วก็แบบให้คนที่เขาแบบ อ่ะ อาจจะไม่ได้อยู่ในโซนพื้นที่เรา หรือแบบคนที่ต่างจังหวัดไม่ได้มีโอกาสเข้าร้านหนังสือในกรุงเทพก็นั่นแหละ ก็ถือว่าแบบช่วยๆกันไปนะครับ จะได้แบบ เออ ให้คนเห็นว่าบรรยากาศในร้านหนังสืออะไรพวกนี้มันเป็นยังไง อันนั้นแหละ ใช่ ๆ ก็เลยแบบพยายามที่จะอยากไปหลาย ๆ ที่นะ เอาจริงตอนเนี้ยอีกที่หนึ่งที่อยากไปแต่ปีนี้น่าจะไม่น่ามีโอกาสไปแล้วคือ เอ่อ Animate Future Park รังสิต คืออยากไปมาก คืออยากไป Animate ไม่ใช่หรอกว่าสาขาอื่นอะ นอกจากที่ เอ็ม บี เค อะ ในไทยมันเป็นยังไงนะครับ อืม เพราะว่าถ้าเอาแค่ในไทยอะ เอ็ม บี เอ่อ Animate ผมเคยไปแค่ที่ เอ็ม บี เค ใช่ แต่ถ้านับว่า Animate ทั่วโลกอะ เคยไปของที่ไต้หวันที่ไทจง แล้วก็เคยไปที่ อ่า Animate ที่อากิฮาบาระ แล้วก็ Animate อิเคบุคุโระนะทุกคน ใช่ ก็ประมาณนี้ ผมก็อยากรู้แหละว่าแบบ เออ แล้ว Animate ที่นู่นอะ ที่ฟิวเจอร์พาร์คอะ มันเป็นยังไงนะ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็แอบ spoil ว่าอาจจะมีคลิปอะไรบางอย่างตอนสิ้นปีเกี่ยวกับพวก vlog งานหนังสือ เอ้ย ไม่ใช่ vlog งานหนังสือโทษที vlog ร้านหนังสือสักอย่างนะ พูดเปรยๆไว้ก่อน อ่า ประมาณนี้กันทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ